สวัสดีครับวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันในรายการทีวีไอกอล์ฟครับผมวันนี้นะครับทางทีวีไอกอล์ฟได้นำเสนอขาย ชุดออกกำลังกาย Bodyslim ครับผมเราจะมาดูการทำงานของชุดออกกำลังกาย Bodyslim นะครับผมเพียงแค่คุณก้าวเท้า เพียงแค่คุณก้าวเท้า แล้วก็ออกกำลังกายโอ้ ชุดออกกำลังกาย Bodyslim ครับสามารถออกกำลังกายได้ตั้งแต่ ข้อเท้านะครับผมไปยันหัวไหล่ เป็นการออกกำลังกายได้เกือบทุกส่วนในร่างกายเลยครับผมคุณไม่ต้องมานั่งซิทอัพเพื่อกล้ามหน้าท้อง คุณไม่ต้องมาวิ่ง เพื่อจะเอากล้ามขา ไม่จำเป็นเลยถ้าคุณมีเพียงชุดออกกำลังกาย Bodyslim เท่านั้นครับผมชุดออกกำลังกาย Bodyslim นะครับ เหมาะสำหรับท่านแม่บ้านและพ่อบ้านนะครับที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่แต่ในบ้านนะครับผม สามารถเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายได้ถึง สองพัน ต่อ หนึ่ง นาทีครับผมเพียงคุณออกกำลังกายวันละ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับคุณก็จะสามารถเผาผลาญแคลอรี่ในร่างกายถึง สองหมื่น หมื่น หมื่นเลยทีเดียว ทีวีไอกอล์ฟนะครับได้จัดนำเสนอขายในราคา หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าคุณโทรมาใน สิบ สายแรกครับ คุณเพียงโทรมาใน สิบ สายแรกของเราคุณจะได้ชุดออกกำลังกาย Bodyslim ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นย้ำนะครับผมเพียง สิบ สายแรกโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คุณก็จะได้ชุดออกกำลังกาย Bodyslim ไปครองเพียงในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ทางเราต้องขอบคุณครับ